สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ทองคำไทยทำจุดสูงสุดใหม่ ขายออกแตะ 34,600 บาทเมื่อวานนี้ อานิสงส์บาทอ่อน ด้านทองคำโลกนะครับ ยังคงผันผวน จับตาตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญทั้งสัปดาห์ ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อ เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่าน นักลงทุนผ่าน MTS Gold แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนในทองคำของไทย แม่ทองสุข มีสาขาพร้อมบริการท่าน 8 แห่งนะครับ ที่เซ็นทรัล 3 แห่งเดอะมอลล์ 2 แห่ง แล้วก็อีก 3 แห่งอยู่ที่ พาหุรัตน์และสี่แยกและที่วงเวียนใหญ่ครับ ที่เดอะมอลล์งามวงวานเดอะมอลล์บางแค เซ็นทรัล ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลเวสเกตและเซ็นทรัลลาดพร้าว เรียกว่าสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับ เรามีบริการทั้งทองรูปพรรณ ทองคำแท่ง แล้วก็พร้อมให้คำแนะนำ ในการออมทองคำกับ MTS Gold แม่ทองสุขครับ ครับใน สัปดาห์ที่ผ่านมา เรียกว่าราคาทองคำกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งนะครับ เพราะว่า ราคากลับขึ้นมายืน ที่บริเวณ 2,030 เหรียญได้ ซึ่ง ต้องถือว่าขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นแล้ว แต่เส้นค่าเฉลี่ยระยะปานกลาง ยังไม่สามารถผ่านได้ ซึ่งอยู่บริเวณ 2,040 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูกันว่าในสัปดาห์นี้จะสามารถ ขึ้นไปทดสอบ 2,040 และไปยืนอยู่เหนือได้หรือไม่ บริเวณ 2,040 ต้องถือว่า เป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญ ของราคาทองคำในระยะกลางกับยาวครับ ถ้าจะกล่าวต่อไปก็ต้องบอกว่าช่วง ในประมาณ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ราคาทองคำก็มีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอีกเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ สาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของการที่ บอนด์ยิลด์นั้นให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น โดยเฉพาะ bond yield 10 ปีและ 2 ปี เรียกว่าทั้งสองตัวยังสูงอยู่และยังอยู่ในลักษณะของ inverted yield curve ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาโดยทั่วไป ต้องบอกว่าแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นภาค real estate ที่เพิ่งออกมาก็ดูแล้วแข็งแกร่ง ภาคของ การว่างงาน คนก็ว่างงานน้อยลง คนมีงานทำมากขึ้นนะครับ Dollar Index เองยังทรงตัวอยู่ในระดับสูง แต่ว่าก็มีในช่วง 3 วันมาเนี้ย ที่ Dollar Index กลับอ่อนค่าลงมาทั้งที่ เรียกว่าไม่ได้มีข่าวร้ายใดๆกับดอลลาร์เลย Dollar Index ปรับลดลงจาก 104.5 เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้ว มาปิดที่บริเวณ 103.7 ในช่วงปลายสัปดาห์ ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเองที่ ขึ้นไปที่ระดับ 36 บาท 25 สตางค์เนี่ยกลับแข็งค่าลงมาเหลือที่บริเวณ 35 บาท 90 สตางค์ ความผันผวนทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย ก็ยังไม่กระทบกับราคาทองคำ ของไทยครับเพราะว่า ต้องบอกว่าราคาทองของไทยนั้น แข็งแกร่งแล้วก็อยู่ในแนวโน้มที่ทางขาขึ้น ทองไทยเรียกว่าเป็น ทิศทางขาขึ้นอย่างสมบูรณ์ โดยหลังจากที่ครอสขึ้นมาเหนือ 34,000 บาทต่อบาททองคำได้เนี่ย ทองไทยก็ขึ้นมาทดสอบ จุดสูงสุดเดิมในระยะสั้นที่ 34,500 ไปแล้ว 34,500 เนี่ยเป็นจุดสูงสุดเดิมเมื่อเดือนที่แล้ว เป็นจุดสูงสุดที่เป็น all time high ของทองคำ อยู่ที่ 34,700 เมื่อช่วงต้นเดือน ปีที่แล้ว ช่วงนั้น ราคามันขึ้นมาแวบเดียวเองครับ ขึ้นมาประมาณแค่ 1-2 ชั่วโมงแล้วก็ปรับตัวลดลงไป ดังนั้นต้องบอกว่าการที่ราคาทองไทยเนี่ยกลับมายืนอยู่บริเวณ 34,500 ถึง 34,550 ได้เนี่ยถือว่า แข็งแกร่งแล้วก็ค่อนข้าง จะมีทิศทางที่สดใสต่อเนื่องของทองไทย ดังนั้นในทองไทยเนี่ยคำแนะนำ ก็คือให้ซื้อต่อเนื่อง เนื่องจากราคาทองนั้น เป็นแนวโน้มที่ทางขาขึ้นชัดเจนครับ ในขณะที่ราคาทองของตลาดโลกต้องบอกว่า ยังคงเป็นกรอบไซด์เวย์ ทองของตลาดโลกหมายความว่าเป็นทอง รูปของ94ตัวที่มีหน่วยเป็น US ดอลลาร์ หรือเรียกว่าหน่วยของ US 1 ออนซ์ต่อดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณ 2,033 เหรียญ ต่อออนซ์ นะฮะ 2,033 เหรียญต่อออนซ์ และทองของตลาดโลกก็อยู่ในกรอบแนวโน้มไซด์เวย์ระหว่าง 2,010 เหรียญถึง 2,045 เหรียญ เป็นกรอบกว้างๆเรียกว่า เป็นไซด์เวย์แล้วก็ค่อยพยายามบีบเข้าอยู่ ก็เรียกว่าในเรื่องของทองตลาดโลกเนี่ย การลงทุน อาจจะใช้วิธี wait and see รอความชัดเจนของทิศทางมากขึ้น ถ้าราคาทองปรับตัวลดลงต่อเนื่อง เราก็จะเข้าซื้อต่อนะครับ หรือราคาทองคำขึ้นไประยะสั้นๆก็คงขายทำกำไรไปก่อน ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือราคาทองของตลาดโลกเนี่ย ยังอยู่ในช่วงที่เป็นไซด์เวย์ถ้าย่อ บริเวณ 2,010 เหรียญก็แนะนำให้เข้าซื้อ มิฉะนั้นก็ให้รอในขณะที่ทองไทยนั้น เป็นทิศทางขาขึ้นดังนั้นถ้าย่อเพียงประมาณ บริเวณ 34,300 เนี่ยผมคิดว่าในระยะสั้นให้เข้าซื้อได้เลย เนื่องจากเป็นแนวโน้มที่ทางขาขึ้น ดังนั้น ท่านนักลงทุนก็สามารถ ติดตามซื้อทองคำแท่ง หรือลงทุนผ่าน Go ออนไลน์ของแม่ทองสุก MTS Gold ได้ ซึ่งจะเป็นปีที่น่าสนใจ ก็ต้องบอกว่า ให้ซื้อ ผ่านร้านทองแม่ทองสุกทั้ง 8 สาขาครับซึ่ง เราก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ ทองคำแท่ง โดดเด่นเหนือร้านทองทุกแห่ง ผ่านมาตรฐานสากล ที่ได้รับการยอมรับจาก GIT สคบ.และสมาคมค้าทองคำ ก็คือโรงงาน ของ MTSRM ที่ เป็นมาตรฐานแม้กระทั่งโลกก็ยังให้การยอมรับ ทองคำแท่งที่เราผลิตได้ตั้งแต่ขนาด 0.1 กรัม ครับ ไม่ผิดครับ 0.1 กรัม และสามารถรับขายคืนได้ด้วยฉะนั้นเหมาะสำหรับ การให้เป็นของขวัญ สำหรับ เพื่อนๆ เด็กแรกเกิดหรืองานวันเกิดก็แล้วแต่ อันนี้มูลค่าประมาณ 400-500 บาทบวกลบนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนัก ในขณะที่ทอง ขนาด 0.1 0.2 0.3 เรามีทุกขนาด ไล่ไปจนถึง 1 กรัม ครึ่งสลึง 1 สลึง 1 บาทฉะนั้นขึ้นกับสถานะ เงินในกระเป๋าที่ท่านอยากจะซื้อจะเพื่อเก็บออมหรือเพื่อให้กับ เป็นของขวัญกับ ผู้รักหรือ ผู้ใหญ่ได้ อย่างสบาย ก็สามารถจัดสรรได้ตามขนาดของเงินที่เรามี สมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะยากนะครับเพราะว่าซื้อทีละ1 บาทตอนนี้ก็ 34,000 จะ2 สลึงก็ลงเข้าไป 18,000 แล้วก็ ลำบาก แต่ทุกวันนี้พอเราย่อยลงมาเล็ก ท่านก็สามารถซื้อเป็นของขวัญได้ตั้งแต่มูลค่าต่ำกว่า 1,000 บาทได้ซึ่งก็พอ เหมาะสมสำหรับหลายๆท่านที่จะสามารถ ซื้อได้โดยไม่ติดขัดครับ อย่าลืมนะครับ แม่ทองสุขผู้นำการลงทุนในทองคำของไทยและ ผู้นำการนำเข้าส่งออกรวมทั้งผลิต ทอง 96.5 มาตรฐานสมาคมค้าทองคำและมาตรฐานทองไทย โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ Smart Gold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ